ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจไม่ได้เสริมพลังดอลลาร์ แต่อาจกำลังกดปุ่มเร่งให้ Dollar War เข้าสู่เฟสใหม่โดยไม่รู้ตัว การผลัก stablecoin และเปิดทางให้ Bitcoin อาจเป็นการตัดสินใจระยะสั้นที่มีผลกระทบระยะยาวต่อโครงสร้างอำนาจการเงินโลก และ Saifedean คือคนที่ชี้ให้เห็นสัญญาณที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้ก่อนใคร แก่นข้อเท็จจริงอิงจากงานวิจัยของ Saifedean 1. Saifedean ระบุว่า Trump ไม่ได้คิดเชิงยุทธศาสตร์เรื่องดอลลาร์ในระยะยาว แต่ตัดสินใจแบบนักการเมืองที่มองผลระยะสั้น มากกว่าความยั่งยืนของระบบ 2. stablecoin อาจเพิ่มความต้องการ Treasury จริง แต่ส่วนมากเป็น demand recycle เพราะธนาคารกลางของประเทศที่กำลังพัง เช่นตุรกี อาร์เจนตินาก็ซื้อ Treasury อยู่แล้ว 3. ต่อให้ stablecoin โตแบบก้าวกระโดดก็ไม่สามารถลดภาระหนี้สหรัฐได้ เพราะขนาดหนี้สหรัฐใหญ่เกินกว่าจะเปลี่ยนสมการ 4. Bitcoin มีขนาดตลาดเล็กมากเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ดังนั้น demand เล็กน้อย ก็ขับเคลื่อนราคา BTC ได้แรงกว่าดอลลาร์หลายระดับขนาด 5. การผลักดัน stablecoin ของรัฐบาล เป็นเพียงการยืดเวลา ไม่ใช่การแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเช่น ค่าใช้จ่ายรัฐบาลที่โตเร็วกว่า GDP 6. โลกกำลัง shift จากสกุลเงินท้องถิ่นสู่ดอลลาร์ผ่าน stablecoin ซึ่งเป็น dollarization 2.0 ที่สหรัฐไม่ได้ออกแบบเองทั้งหมด 7. ทรัมป์เคยทำเหรียญ shitcoin ของตัวเองก่อนเข้าทำเนียบ สร้างผลกำไรส่วนตัวและสะท้อนรูปแบบการตัดสินใจสั้นกระทบยาว 8. Bitcoin ไม่ได้ถูกคุกคามจาก stablecoin เพราะ stablecoin กินตลาดค่าเงินท้องถิ่น ไม่ใช่ bitcoin 9. ความผันผวนของ BTC อาจลดลงเรื่อยๆ เมื่อฐานผู้ใช้ขยาย แต่ในระยะสั้น ความผันผวนทำให้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มต่อ demand สูงมาก 10. Dollar War ไม่ใช่สงครามระหว่างสหรัฐ โลกเท่านั้น แต่เป็นสงครามสหรัฐกับตัวเอง เพราะโครงสร้างหนี้การใช้จ่าย นโยบายหาเสียง ล้วนเสริมปัญหาระยะยาว แต่ได้คะแนนนิยมระยะสั้น ดูเผินๆจะเห็นว่า Trump กับ bitcoin ที่ดูเหมือนเป็นแนวร่วม Trump เปิดรับ bitcoin stablecoin และเทคโนโลยีการเงินใหม่ เหมือนเป็นจุดเริ่มของยุคใหม่ที่ดอลลาร์แข็งแรงกว่าเดิม แต่จริงๆ แล้ว เชิงโครงสร้าง stablecoin คือการกินกันเองของระบบเดิม stablecoin ไม่ได้สร้าง demand ใหม่ให้ Treasury แต่นำ demand จากค่าเงินล้มเหลว มาอยู่บนดอลลาร์แทน โครงสร้างหนี้ของสหรัฐยังเท่าเดิมหรือแย่ลง เมื่อมองลึกลงไป bitcoin เปลี่ยนเกมอำนาจ โดยสหรัฐไม่สามารถควบคุมได้ bitcoin เป็นสินทรัพย์ที่โครงสร้างไม่เหมือนค่าเงินใด ๆ ในโลก demand เล็กๆ ก็สร้างผลทวีคูณ และนี่คือสัญญาณลับที่ Saifedean พยายามเตือน สหรัฐกำลังเร่ง Dollar War โดยไม่รู้ตัว และ BTC คือผู้รับผลประโยชน์ระยะยาวแม้ จะไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น และนี่คือ 7 ข้อสังเกต 1. The Big Shock ทรัมป์ผลัก Bitcoin กับ stablecoin กลางเวทีการเมืองโลก แต่ Saifedean กลับมองว่านี่อาจเป็นภัยต่อดอลลาร์เอง 2. สัญญาณที่ซ่อนอยู่ stablecoin โต เพราะโลกละทิ้งค่าเงินท้องถิ่น แต่นี่คือ demand ที่ไม่ได้เพิ่มดอลลาร์จริง 3. ถ้ามองในชั้นลึกกว่าหนี้สหรัฐใหญ่เกินแก้ ไม่ว่ามี stablecoin หรือไม่ Bitcoin จึงมี asymmetry แรงกว่า 4. The Engine of Change เทคโน เศรษฐกิจ การเมืองทำให้ Dollar War ขยายตัว และการตัดสินใจสั้นของ Trump ทำให้ความเสียหายยิ่งหนักขึ้น 5. ผลกระทบสู่อนาคต ดอลลาร์อาจไม่ได้พังแต่จะเปลี่ยนสถานะ Bitcoin จะกลายเป็นเครื่องมือหนีความเสี่ยงระดับโลก 6. แล้วผู้ชมจะอยู่จุดไหนของคลื่นนี้ พวกเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของ Monetary Reset โดยไม่รู้ตัว 7. ทุกเหตุการณ์ย้อนกลับไปสู่คำถามแรก ทรัมป์ช่วยดอลลาร์จริงหรือผลักมันสู่สงครามที่เร็วขึ้น มาวิเคราะห์เจาะลึก 1. The Big Shock จุดเริ่มของความสั่นสะเทือน ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโลกทั้งใบกำลังพยายามหาคำตอบว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์จึงเปลี่ยนท่าทีต่อ Bitcoin อย่างรวดเร็วเช่นนั้น ชายที่เคยบอกว่า Bitcoin มีค่าจากอากาศ กลับลุกขึ้นมาประกาศกลางเวทีการเมืองว่า อนาคตของสหรัฐอาจต้องยืนเคียงข้าง bitcoin และยิ่งไปกว่านั้น เขาพร้อมผลักดัน stablecoin พร้อมออกกฎหมายให้ดอลลาร์ดิจิทัลภาคเอกชน วิ่งได้เร็วขึ้นกว่าเดิม นี่คือภาพที่ดูเหมือนเป็นเรื่องดี ภาพที่สื่อจำนวนมากนำไปขยายว่า สหรัฐกำลังเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของเงินตรา ที่เทคโนโลยีบล็อกเชนจะกลายเป็นเครื่องยนต์ให้ดอลลาร์แข็งแรงกว่าเดิม แต่ Saifedean Ammous ผู้เขียน The Bitcoin Standard กลับมองสิ่งนี้ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ในมุมของเขา นี่ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ นี่ไม่ใช่การคิดล่วงหน้าหลายทศวรรษ นี่ไม่ใช่ความพยายามกอบกู้ดอลลาร์ ในทางตรงกันข้าม นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของ Dollar War phase ใหม่ สงครามที่อาจทำให้ดอลลาร์อ่อนตัวเร็วขึ้นไม่ใช่แข็งแกร่งขึ้น และ Saifedean เริ่มต้นด้วยการพูดแบบไม่อ้อมค้อมว่า ทรัมป์ไม่ได้มองเรื่องเงินในระยะยาว เขามองแค่ผลลัพธ์ระยะสั้นที่เป็นประโยชน์ต่อเขาเอง นี่คือ Big Shock เพราะมันทำให้ภาพลวงที่ทุกคนเคยเชื่อแตกกระจาย เมื่อผู้นำของประเทศที่ถือกุญแจระบบการเงินโลก ตัดสินใจบนฐานผลประโยชน์เฉพาะหน้า ผลสะเทือนจะไม่ใช่แค่ภายในประเทศ แต่กระทบไปถึงโครงสร้างการเงินทั้งระบบ เพื่อเข้าใจความสั่นสะเทือนครั้งนี้ เราต้องมองผ่านภาพโฆษณา ผ่านเสียงเชียร์ และผ่านการเมือง แล้วไปให้ถึงโครงสร้างของเงิน ที่กำลังสั่นคลอนอยู่เบื้องหลัง 2. The Hidden Signal สัญญาณลับของ stablecoin เมื่อพูดถึงนโยบายของสหรัฐยุคใหม่ หนึ่งในเครื่องมือที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ stablecoin หลายคนมองว่า stablecoin คือการขยายอำนาจของดอลลาร์ เพราะทุกเหรียญถูกอ้างอิงกับเงินสหรัฐ และต้องถือ Treasury พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นหลักประกัน ยิ่ง stablecoin โต ยิ่งต้องซื้อ Treasury ยิ่งดอลลาร์แข็ง รัฐบาลยิ่งจะมีเงินใช้ ดูเหมือนสมการง่ายๆ ดูเหมือนเป็นภาพฟื้นฟู ดูเหมือนชัยชนะของสหรัฐ แต่เมื่อ Saifedean เริ่มแยกโครงสร้าง ภาพทั้งหมดกลับเปลี่ยนไป เขาบอกว่า demand ที่ stablecoin ดึงมา ไม่ใช่ demand ใหม่ของดอลลาร์ แต่เป็น demand recycle ที่หมุนภายในระบบเดิม อธิบายง่ายๆ คือ ธนาคารกลางของประเทศที่ค่าเงินล้มเหลวเช่น ตุรกี อาร์เจนตินา บราซิล เดิมก็ต้องใช้ Treasury อยู่แล้ว เพื่อรักษาเสถียรภาพของธนาคารตนเอง วันนี้คนในประเทศเหล่านั้น เลิกใช้ค่าเงินตัวเอง หันไปใช้ stablecoin มันจึงดูเหมือนว่า demand ใหม่เข้า Treasury แต่จริงๆ แล้ว demand นี้เป็นเพียงการย้ายที่ ไม่ใช่การเพิ่มใหม่ เหมือนการย้ายถังน้ำจากมุมหนึ่งของบ้านไปอีกมุม น้ำในบ้านยังเท่าเดิม แค่เปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้น และนี่คือสัญญาณลับที่สื่อกระแสหลักไม่ค่อยเล่า เพราะมันทำให้ภาพสวยงามของ stablecoin ลดทอนลงทันที Saifedean ยังเจาะเลขต่อไปอีกว่า ต่อให้ stablecoin โตแบบระเบิดพลัง ต่อให้โตถึงระดับหลายล้านล้านดอลลาร์ รัฐบาลสหรัฐก็ไม่อาจลดภาระหนี้ได้เลยในภาพรวม เพราะขนาดของหนี้ใหญ่กว่าขนาดตลาด stablecoin หลายสิบเท่า เหมือนพยายามเอาแก้วน้ำไปรองน้ำที่ไหลออกจากเขื่อนแตก แม้จะรองได้บ้าง แต่มันไม่มีทางเปลี่ยนสมการของเขื่อน นี่คือ Hidden Signal สัญญาณที่อยู่ใต้ความวุ่นวายทางการเมือง ใต้เสียงปรบมือของผู้เชียร์เทคโนโลยี ใต้ความหวังว่าดอลลาร์จะฟื้นตัว แต่เมื่อเห็นสัญญาณนี้ ทุกอย่างที่เรารู้สึกว่ามั่นคง เริ่มสั่นไหวอย่างช้าๆ stablecoin ไม่ได้ช่วยดอลลาร์ มันเพียงยื้อเวลาให้ระเบิดลูกใหญ่เข้าช้าลงเพียงเล็กน้อย 3. The Deeper Layer Bitcoin ไม่ได้ถูกคุกคามแต่กำลังได้รับประโยชน์จากภาวะมหภาค เมื่อกระแส stablecoin โหมขึ้น บางกลุ่มในโลก crypto เริ่มกังวลว่า stablecoin จะกลืน Bitcoin หรือทำให้ภารกิจของ Bitcoin เจือจาง แต่ Saifedean พูดชัดเจนว่าไม่จริง เพราะโครงสร้างของตลาดแต่ละส่วนไม่เหมือนกันเลย stablecoin กินตลาดอะไร มันกินตลาดค่าเงินท้องถิ่นที่เสื่อมค่า กินตลาดเงินสดหรือ cash กินตลาดการโอนเงินระหว่างประเทศ กินตลาดความต้องการพกดอลลาร์แบบรวดเร็ว แต่ stablecoin ไม่ได้กินตลาดนี้ Store of Value ระยะยาว แก่นแท้ของ Bitcoin Bitcoin ไม่ได้แข่งขันกับเปโซของอาร์เจนตินา Bitcoin ไม่ได้แข่งกับลีราของตุรกี Bitcoin แข่งกับระบบการเงินทั้งใบ ที่กำลังค่อยๆเสื่อมลงจากภายใน และเพราะตลาด Bitcoin ยังเล็กมาก demand เพียงเล็กน้อย ก็สามารถขับราคาได้มาก นี่คือหลักเศรษฐศาสตร์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง เมื่อฐานเล็ก demand เล็กน้อย จึงส่งผลให้ราคาเปลี่ยนมหาศาล แต่สำหรับดอลลาร์ ฐานใหญ่มหาศาล demand เล็กน้อยแปลว่า ไม่มีแรงพอจะขยับสมการ นี่คือ Deeper Layer ชั้นใต้ผิวน้ำที่หลายคนมองไม่เห็น เพราะพวกเขาเพ่งอยู่ที่ข่าวการเมือง แทนที่จะดูโครงสร้างเงินตรา แต่เมื่อมองถึงชั้นนี้ เราจะเห็นว่า bitcoin ไม่ได้ถูกคุกคาม มันกลับเป็นผู้รับประโยชน์จากความพยายามรักษาดอลลาร์ที่ทำให้โครงสร้างเงินเฟ้อในระบบเดิมหนักขึ้นเรื่อยๆ bitcoin ไม่ใช่ภัยต่อดอลลาร์ แต่ดอลลาร์กำลังเป็นภัยต่อตัวเองจากการตัดสินใจในระบบการเมือง ที่เน้นคะแนนนิยมมากกว่าความยั่งยืนทางการคลัง 4. The Engine of Change เครื่องยนต์ที่ทำให้ Dollar War ร้อนแรงขึ้น ตรงนี้เป็นจุดที่ Saifedean พูดแบบตรงไปตรงมา จนคนจำนวนมากสะดุ้ง เพราะเขาบอกว่า Trump ไม่ได้ต้องการปกป้องดอลลาร์ Trump ต้องการปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ก่อนเข้าทำเนียบ Trump ออกเหรียญ shitcoin ของตัวเอง และสร้างรายได้จำนวนมาก ซึ่งแปลเป็นเงินบาทได้หลักหลายหมื่นล้านบาท และทีมที่สนับสนุนเขา หลายคนเป็นผู้เล่นในอุตสาหกรรมเหรียญ crypto ที่ต้องการผลักดันกฎหมายเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเช่นกัน นี่จึงเป็นเครื่องยนต์ลับของ Dollar War เครื่องยนต์ที่ไม่ได้สร้างจากยุทธศาสตร์แห่งชาติ แต่สร้างจากผลประโยชน์ การหาเสียง ความต้องการเงินทุน การวิ่งล็อบบี้ของอุตสาหกรรมใหม่ ความผันผวนทางเศรษฐกิจที่ถูกแปลงเป็นคะแนนนิยม และทั้งหมดนี้เมื่อรวมเข้าด้วยกันทำให้การตัดสินใจเรื่องเงินตราสหรัฐไม่ได้ขึ้นอยู่กับอนาคตของประเทศ แต่ขึ้นกับโอกาสของปัจจุบัน นี่คือความจริงที่หลายคนไม่อยากได้ยิน แต่เป็นคำเตือนสำคัญของ Saifedean ว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่เงินไม่ได้ถูกออกแบบ แต่ถูกปล่อยไหลไปตามแรงปะทะของผลประโยชน์สีเทา และเมื่อเงินซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจถูกกำกับโดยแรงปะทะเหล่านี้ Dollar War จะไม่ใช่สงครามระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่น แต่เป็นสงครามภายใน สหรัฐกำลังต่อสู้กับตัวเอง ระหว่างโครงสร้างการเงินระยะยาว กับการเมืองระยะสั้น ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โลกตั้งคำถามเดียวกัน ทำไมโดนัลด์ทรัมป์จึงเปลี่ยนท่าทีต่อ bitcoin อย่างรวดเร็วเช่นนี้ ชายที่เคยบอกว่า bitcoin คืออากาศ กลับลุกขึ้นมาประกาศสนับสนุนสินทรัพย์ดิจิทัล ทั้ง bitcoin ทั้ง stablecoin ราวกับว่าอนาคตของสหรัฐต้องเดินคู่กับเทคโนโลยีเงินยุคใหม่ แต่ขณะที่สื่อรายงานด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น Saifedean Ammous กลับมองว่าทุกอย่างอาจไม่ใช่อย่างที่เห็น เขาเริ่มต้นด้วยประโยคที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที Trump ไม่ได้คิดเรื่องอนาคตของดอลลาร์ เขาคิดแค่ผลลัพธ์ระยะสั้นที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง และเมื่อมองลึกลงไปอีกก้อนน้ำแข็งใต้น้ำเริ่มเผยตัว Dollar War ที่ทุกคนคิดว่าเป็นแค่การแข่งขันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ อาจเป็นสงครามภายใน สงครามที่สหรัฐกำลังสู้กับตัวเอง ผ่านโครงสร้างหนี้ที่แก้ไม่ตก ผ่านเส้นทางการเมืองที่ต้องการคะแนนเสียง โดยแลกกับเสถียรภาพระยะยาว stablecoin ถูกพูดถึงราวกับจะเป็นของขวัญสำหรับดอลลาร์ ยิ่งคนใช้มาก ยิ่งต้องถือพันธบัตรสหรัฐมาก และดูเหมือนว่านี่คือแรงหนุนสำคัญของระบบการเงิน แต่ Saifedean มองทะลุภาพที่ลวงตานี้ เขาบอกว่า demand ส่วนใหญ่ไม่ใช่ demand ใหม่ มันเป็น demand recycle เป็น demand ที่โลกกำลังย้ายจากค่าเงินล้มเหลว ไปสู่ดอลลาร์ในรูปแบบใหม่เท่านั้น ไม่ใช่การเสริมพลังแต่เป็นการยืดเวลา เป็นการดึงทรัพยากรจากประเทศกำลังพังมารองรับระบบที่ใหญ่กว่า แต่ความจริงคือ ขนาดหนี้ของสหรัฐใหญ่เกินไป ใหญ่จน stablecoin เติบโตแบบระเบิดพลัง ก็ไม่สามารถเปลี่ยนสมการได้เลย Saifedean พูดว่าโลกไม่ได้ใช้ stablecoin เพราะมันเท่ แต่เพราะค่าเงินท้องถิ่น ไม่สามารถปกป้องเงินออมของคนได้อีกต่อไป แล้ว bitcoin ล่ะ มันเป็นเหยื่อของ stablecoin หรือเปล่า Saifedean ส่ายหน้า ไม่ใช่เลย เพราะ bitcoin กับ stablecoin ไม่ได้แข่งตลาดเดียวกัน stablecoin แทนที่เงินสด แทนที่ค่าเงินอ่อนค่า แทนที่บัญชีธนาคาร ในประเทศที่เงินเฟ้อสูง แต่ bitcoin แทนที่ระบบการเงินทั้งใบ bitcoin เป็นการออม ไม่ใช่การชำระเงินแบบวันต่อวัน มันจึงไม่ได้ถูกคุกคาม แต่มันได้รับประโยชน์จากการที่โลกเริ่มไม่เชื่อใจโครงสร้างเดิม และ Saifedean เล่าอีกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยี แต่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ทางการเมือง เรื่องของคน เรื่องของการหาเสียง เรื่องของการใช้ bitcoin และ stablecoin เพื่อเสริมภาพลักษณ์ แม้จะต้องแลกกับความเสี่ยงระยะยาวของดอลลาร์เองก็ตาม Trump เคยทำเหรียญของตัวเอง ทำเงินจำนวนมาก และคนในอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลหลายกลุ่ม ต่างผลักดันนโยบายที่เอื้อประโยชน์ต่อการเติบโตของตนเอง เศรษฐกิจไม่เคยอยู่ในสุญญากาศ มันถูกผลักและดึง ด้วยแรงของผลประโยชน์ที่ไม่มีใครพูดถึงต่อหน้ากล้อง นี่คือเครื่องยนต์ของ Dollar War เครื่องยนต์ที่ถูกขับเคลื่อน ด้วยการตัดสินใจสั้นๆ ขับเคลื่อนด้วยความจำเป็นของการหาเสียง ขับเคลื่อนด้วยภาวะขาดดุลที่ลึกกว่าที่รัฐบาลต้องการยอมรับ และคำถามสำคัญคือ เมื่อดอลลาร์เหนื่อยและอ่อนแรงลงเรื่อยๆ อะไรจะขึ้นมาชดเชยอำนาจที่หายไป Saifedean บอกว่า อนาคตไม่ใช่ภาพที่ดอลลาร์ล่มสลาย แต่คือภาพที่ดอลลาร์ที่เปลี่ยนสถานะ จากเงินที่ผูกขาดโลก สู่เงินที่ต้องแบ่งเวทีกับผู้เล่นใหม่ stablecoin ทองคำ เงินดิจิทัลของชาติอื่น และ bitcoin bitcoin จะทำหน้าที่คล้ายทองคำในยุคใหม่ แต่เคลื่อนที่ได้เร็วกว่า ส่งได้ทันที แบ่งย่อยได้เป็นร้อยล้านหน่วย และไม่ต้องพึ่งพารัฐใดรัฐหนึ่งในการค้ำประกัน ภาพของอนาคตเริ่มชัดขึ้น โลกจะมีหลายศูนย์กลาง ไม่ใช่ศูนย์เดียวที่เรียกว่าดอลลาร์ และคำถามที่เคยเป็นเรื่องระดับมหภาค เริ่มกลายเป็นคำถามส่วนตัว เกี่ยวกับตัวเรา เกี่ยวกับชีวิตเรา เกี่ยวกับเงินออมของเรา คำถามในความคิดของผู้ชมอาจจะเป็น ฉันกำลังออมอยู่ในระบบที่ค่อยๆเสื่อมลงหรือไม่ War on Savings สงครามที่ไม่ได้ประกาศ แต่ทุกคนอยู่ในสนามรบ ค่าของเงินออมลดลง ราคาเพิ่มขึ้น รายได้เท่าเดิม ความฝันขยับออกจากมือทีละนิด ผู้คนไม่ได้สนใจ bitcoin เพราะต้องการเป็นนักเก็งกำไร แต่เพราะต้องการทางออกจากระบบที่ตัวเองไม่ได้เลือก ระบบที่ถูกรัฐพิมพ์เงินเพิ่ม ระบบที่ถูกกดดันจากการเมือง ระบบที่ไม่เคยถามว่าคุณโอเคไหม แล้วเราก็กลับมาสู่คำถามแรก ทรัมป์ช่วยดอลลาร์จริงหรือ หรือเขาเพียงเป็นตัวเร่ง ที่ทำให้ Dollar War เคลื่อนตัวเร็วขึ้นกว่าเดิม Saifedean ตอบด้วยความนิ่งที่น่ากลัวกว่าอารมณ์ใดๆ Trump ไม่ได้เสริมดอลลาร์ เขาเพียงเสริมผลประโยชน์ระยะสั้น และผลนั้นอาจเป็นเชื้อไฟให้โครงสร้างเดิม เสื่อมเร็วขึ้น แตกเร็วขึ้น สั่นคลอนแรงขึ้น และในสภาพแวดล้อมแบบนั้น Bitcoin ไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งขัน แต่มันเกิดมาเพื่อรอวันที่โลกต้องการมันจริง ๆ อนาคตของเงินโลกอาจไม่ได้ถูกกำหนดโดยรัฐ แต่ถูกกำหนดโดยผู้คน โดยความเชื่อ โดยความกลัว โดยความหวัง และโดยความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่า โครงสร้างเดิมไม่สามารถปกป้องอนาคตของทุกคนได้อีกต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.